ด่านพรมแดนหนองคายจ้า มาฮอดแล้วเด้อ ตรงไป เออด่านแบบนี้เลยเนาะด่าน
และที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้แม่นพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ เป็นพระธาตุหลวงมานั่นก็คือ ประตูไช สบายดีทุกคนและมื้อนี้มาพบกับกุ้งและช่องกุ้งพาเที่ยวอีกแล้ว มื้อนี้เนาะกุ้งก็จะเดินทางจากจังหวัดหนองคายไปที่นครหลวงเวียงจันทน์ประเทศลาว และตอนนี้เรามาฮอดแล้ว
ป้าโหลดบักกะลาบะนี่จักโมงจึงสิได้เข้า
ด่านพรมแดนหนองคาย
ฮอดแล้วบ่นี่
ฮอดแล้วเด้
ด่าน
จุดหมายควรจะอยู่เบื้อง
อยู่เบื้อง
นี่แล้วรถคันนี้แล้วเป็นแบบอย่างให้คอนเทนเนอร์เพิ่น ครับติด
ด่านพรมแดนหนองคายจ้า มาฮอดแล้วเด้อ
ทางไหนลูกพี่ ทางไหน
ตรงไป เออด่านแบบนี้เลยเนาะด่าน
และนี่ก็เป็นครั้งแรกและครั้งทำอิฐของกุ้งเนาะที่ได้เดินทางข้ามผ่านขัวมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง และเราได้เสียค่าด่านอยู่ฝั่งไทยคนละซาวบาทหรือว่ายี่สิบบาท และค่าสะพานเนาะ และค่าสะพานอีกยี่สิบบาท และเราก็เดินทางต่อไปเนาะ และสะพานมิตรภาพแห่งนี้เนาะมีความยาว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เมตร และกว้าง สิบสองจุดเจ็ด เมตร มีสองทางสำหรับเดินรถสองช่องทาง ตรงกลางของสะพานจะเป็นเส้นทางรถไฟ
น้ำของตัวนี้น่ะซ้ำกับมันอยู่ปากเซเนาะจังซั่น
น่าจะซื้อไปเลย
ด่านสากลบ่นี่หรือหยัง
ขอยินดีต้อนรับสู่สปปลาว ด่านสากลนี่แบบสินค้านำเข้าเข้าทางนี้
รถหนัก
อันนี้ก็เข้ามาประเทศลาวแล้ว
และตอนนี้กุ้งก็มาฮอดที่พักแล้วเนาะ กุ้งมาเช่าห้องพักอยู่แถวพระธาตุหลวงเนาะ ตอนนี้แม่นวิวกำลังดีเลยทุกคน ตอนเช้าแดดกำลังขึ้น วิวของตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ และมื้อนี้เนาะอากาศดีเลยทุกคน อากาศเย็นมีแดดอ่อน
มีทางออกไปนี่
และที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้แม่นพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ เป็นพระธาตุหลวงเป็นที่เคารพสักการะบูชาของปวงชนลาวทั้งชาติเนาะ เป็นปูชนียสถานอันยิ่งใหญ่และสำคัญของนครหลวงเวียงจันทน์ อีกสถานที่หนึ่งเมื่อมาฮอดนครหลวงเวียงจันทน์หรือว่าประเทศลาวแล้วต้องได้มานั่นก็คือ ประตูไช ประตูไชเປັนอนุสรณ์สถานตั้งอยู่ใจกลางของนครหลวงเวียงจันทน์ ได้สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงวีรชนผู้ที่ต่อสู้กู้ชาติประกาศเอกราชจากฝรั่งเศส สร้างขึ้นปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด หาปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ตั้งอยู่ระหว่างกลางของถนนล้านช้าง แต่ญ้อนเกิดภัยสงครามกลางเมือง และการก่อสร้างจึงบ่สำเร็จสมบูรณ์และถูกปะถิ้มไว้จนถึงปัจจุบันนี้ ประตูไชมีชื่อเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่าอนุสาวรีย์ และກົງກັນຂ້າມກັບປະຕູໄຊ ຈະເປັນສຳນັກງານນາຍົກລັດຖະມົນຕີ ແລະທາງດ້ານບົນຫຼືວ່າທางเทิงของประตูไชจะเป็นจุดชมวิวที่สามารถเบิ่งเห็นภาพวิวทิวทัศน์ของตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ และตอนนี้เนาะกุ้งก็จะพาทุกคนไปเลาะชมตัวเมืองของนครหลวงเวียงจันทน์ และตอนนี้เนาะเราก็มาติดไฟแดงอีกแล้วเนาะ อยู่ตามตัวเมืองของนครหลวงเวียงจันทน์จะมีไฟแดงอยู่หลายจุด เฮ็ดให้การเดินทางไปมาก็ค่อนข้างยุ่งยาก ถ้าว่าเรามาโมงที่ว่าเข้าการหรือโมงเข้าเวียกเนาะ ก็สิเฮ็ดให้การเดินทางล่าช้าเพราะว่ารถติดหลาย และตอนนี้กุ้งพาทุกคนมาอยู่แถวบ้านดงป่าลาน อยู่แถวนี้ก็จะมีร้านค้าหลากหลายร้านเลยเนาะทุกคน และรถก็จะค่อนข้างติดแหน่ และกุ้งเองก็บ่ค่อยได้ขึ้นมานครหลวงเวียงจันทน์เนาะ โดนโดนจะมาเทื่อ และนี่ก็เป็นโอกาสหนึ่งในรอบหลายปีเนาะ ที่ได้ขึ้นมาหลิ้นมาเที่ยวอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ บางถนนบางเส้นบางสายเท่านั้นเด้อที่กุ้งมาฉายให้เบิ่ง ที่กุ้งพาไปเนาะ และกุ้งเองก็บ่คุ้นชินปานใดเพราะว่าบ่ได้มาแต่โดนแล้ว อาหารแซ่บขึ้นชื่อในนครหลวงเวียงจันทน์ ยามนี้แม่นทุกคนมาต้องได้กินแม่นข้าวปุ้นแจ่วขิงเด้อ แต่กุ้งหั้นบ่ได้ถ่ายคลิปไว้ซ้ำเนาะ เพราะว่าฟ้าวไปเวียกแหน่ แล้วบริเวณแถวนี้เนาะทุกคน จะมีร้านอาหาร ร้านขายของกินหลาย ถ้าว่าเรามาโมงยามเช้า เจ็ดแปดโมงเช้าหรือว่าตอนเที่ยงนี้เนาะ รถแถวนี้จะมาจอดยากเนาะ ไปมาก็บ่สะดวกปานใด เพราะว่าคนมาซื้ออยู่ของอยู่ของกินเนาะ และสำหรับบ่อนหลิ้นบ่อนเที่ยวเนาะ นอกจากพระธาตุหลวงเวียงจันทน์และประตูไชแล้ว ก็จะมีวัดองค์ตื้อ วัดศรีสะเกษ วัดเชียงควน และที่โด่งดังก็จะแม่นวัดศรีเมือง จะไปพิพิธภัณฑ์หอพระแก้ว ซึ่งว่าจะมีนักท่องเที่ยวคนต่างประเทศเนาะ แล้วก็คนลาว มักที่ว่าเดินทางมาจากต่างถิ่นต่างแขวง มักจะเข้าไปเยี่ยมชมไปท่องเที่ยว ถ้าว่าไผได้มาหลิ้นมาเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์ ก็อย่าลืมไปไหว้พระขอพร หรือว่าไปถ่ายรูปเช็กอินได้เด้อ หลังจากแล้วเวียกเนาะ กุ้งก็ได้เดินทางกลับ โดยกุ้งจะกลับไปทางไทยคือเก่าเนาะ โดยข้ามผ่านขัวมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง และขัวมิตรภาพหรือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง และตอนนี้กุ้งก็มาฮอดฝั่งไทยแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ เพื่อติดตามกุ้งในคลิปต่อๆไป